สมฤทัยฟาร์มบ้านสวน เอ้ยคอกวัวมันก็แข็งแข็งนี่ ดีกว่าเดิม
หลังเลย
แบบ
ถ้าหลังแล้วมันจะหนักมาจับมันดิ พี่ไม้ก็อยู่ลูกหัวมันหนัก ไม่เห็นน่ากลัวเลย แล้วช้าไหนน้ำอ่ะ
อืม
น้ำลงเตียงจะโดนหมดไว้ไปบ่
แบบปีแบบปีแบบปีแบบ
จะโดนบ่ จะโดนด่า
ปีปีปี
เธอไอ้ข่าวมันจะไม่เล่นกับเขาอ่ะ
กิม
นี่กูไม่เห็นว่ะ
ตอนเด็กๆไอ้ขาวมันชอบกลัว
มีรังเนี่ย อะไรวะโอ้ใช่มีรัง
กินได้เปล่า
ผึ้งเหรอไอ้รังเหมือนนกเลยนะ
มันเพิ่งมาเกาะไอ้เนี่ย
ยังไม่กลัว
ผมว่าอยู่กูไม่เคยสังเกตเห็นสักที
วะ กูเห็นพึ่งน่ะอ๋อเห็นแล้วไหนวะ
นะ
มันเพิ่งมาเกาะ
เนี่ยมันอยู่ริมๆนี่เห็นแล้ว
อ๋ออุ้ยตกใจหมดอุ้ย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 อะแกอะแก
นอนกับเปลกูไม่สังเกตเห็นเนี่ย
ไม่
หืม
ไม่เห็นมี
ตรงนั้นมันน่ะมันเห็บนั่นแหละ
ไปแล้วนะค่ะ กีไปดิ
อะไรเกาะมันก็
ไปเลยเหรอ
กลัวโดนไม่ใหญ่บก
ไปเลยอ่ะมาไป
ไหน
เลยว่ามันก็เที่ยงเที่ยงมาแล้ว
ไปนู่น เล่นหลัง
ไปเลย
เย็นเลยนะ
มากำลังเพลิน
ไปกิ๊บ
ฮะ
วัวกินข้าวก็รู้ว่าบ่ามาแล้วมั้ง
อย่ามัวถ่ายเข้าใจบ่
อย่าถ่ายสิ ค่าตัวแพงค่ะ
เห็นเต็มเลย
ห้ามถ่ายนะคะห้ามถ่ายค่ะไม่เคยโดน
พูด
ถ้าหนูโดนบท
ทางลัดง่าย
บอกว่าอากิฟจบ
ตามมา
โอเคกู แต่มีผู้ใหญ่